ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีนะครับปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover ก็ประจำวันวันวันอังคาร ที่สามมกราคมนะพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแล้วนะฮะก็วันนี้คุณ แสบ ขออนุญาตไปเดินสายนะฮะก็วันนี้ผมอยู่ คนเดียวแต่ว่าเดี๋ยวจะมีเพื่อนมาชวนคุยก็คือทางคุณเสกสรร โตวิวัฒน์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่าย Communication ของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมบัวหลวงนะฮะก็คุยกันเป็นประจำทุกวันอังคารอยู่แล้วนะฮะ ก็เอ่อเราขออนุญาตบอกเบอร์สักนิดหนึ่งแล้วกัน ศูนย์ สอง หก สี่ หนึ่ง ห้า สอง สาม ห้า ในกรณีที่ก็อย่างที่เกริ่นไปเมื่อวานว่าเราจะปรับรูปแบบรายการเพื่อให้มันมี การปฏิสัมพันธ์ระหว่างเรากับท่านผู้ฟังมากขึ้นก็จะ เปิดสายด้วยนะใครมีคำถามอยากปรึกษาอยากถามความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับการวางแผนทางการเงินเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของอะไรก็สามารถโทรเข้ามาคุยได้อย่างวันนี้ก็อาจจะเน้นไปในเรื่องของการลงทุนในกองทุนรวมนะเพราะเดี๋ยวคุณเสกสรรจะเข้ามาในช่วงต่อไปก็ มีอะไรที่ สงสัยมีประเด็นอย่าง การลงทุนใน ไอ เอฟ แอล ที เอฟ ไว้ครบกำหนดแล้วซื้อเกินอะไรต่างๆควรจะ ต้องทำยังไงปฏิบัติยังไงก็โทรมาสอบถามได้นะฮะแล้วก็วันนี้เนื่องจากก็เป็นช่วงที่เริ่มต้นปีใหม่ก็เดี๋ยวคุณเสกสรรเมื่อวานมีโอกาสเจอกันก็คุยเกริ่นๆไว้ว่าอาจจะชวนคุยกับเรื่องการวางแผน ทางการเงินสำหรับปีนี้ว่าเราควรจะต้อง ดำเนินการหรือเตรียมการอะไรยังไงเพื่อความพร้อมที่จะเดินหน้าไปสู่ ปีที่กำลังมาถึงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมานะครับ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
อ่ะมาคุยกับคุณเสกสรรกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดจะมีสายจากทางบ้านก็โทรเข้ามาได้นะฮะวันนี้เนื่องจากเป็นยังเป็นวันหยุดอยู่อาจจะสายไม่ค่อยมีแต่ว่าถ้ามีอะไรสนใจอยากจะสอบถามก็สามารถโทรเข้ามาได้ ศูนย์ สอง หก สี่ หนึ่ง ห้า สอง สาม ห้า นะฮะสวัสดีครับคุณเสกสรรครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณรัชพล ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
อ่าเมื่อวานเห็นคุยคุยกับผมไว้ว่าก็อาจจะมาเกริ่นกันเรื่องการวางแผนทางการเงินสำหรับชีวิตของพวกเราใน ปีใหม่ว่าเออมันควรจะต้องมาเรียกอะไรวางเข้าโครงกันเรื่องหลักๆอะไรบ้างยังไงใช่ไหม อืม
อ่าใช่ครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับ ในวาระปีใหม่อย่างนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะถือโอกาสตั้งต้นนะครับ แล้วก็เตรียมการสำหรับการทำอะไร ในแง่ของการเงินก็จะมีผู้ลงทุนหรือว่าผู้ออมจำนวนมากนะครับอ่ะปีนี้ฉันจะเริ่มเก็บเงินละฉันจะเริ่มวางแผนละ
อืม อืม
นะครับ ก็ขออนุญาตเอาเรื่องที่เคยคุยในรายการบ่อยๆเนี่ยมารวบรวมและประมวล อีกสักครั้งหนึ่งว่าวิธีการหรือว่า เทคนิคของการทำให้ง่ายๆนะครับผมผมย้ำว่ามันไม่ใช่ทางที่บอกว่าดีที่สุดหรือ perfect ที่สุดแต่ว่ามันเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดแล้วก็ทำได้เร็วที่สุดนะครับ
อืม อืมฮึ
นั่นก็คือการที่ต้องจัดเงินนะครับแล้วก็จัดวัตถุประสงค์ของตัวเองออกมาเป็นสามก้อนก่อนนะครับ
อืม
ก็ผมก็ใช้หลักสาม สาม สามเป็นปกตินะครับสาม สาม สามคืออะไรสามแรกคือบอกว่า เงินของคุณเนี่ยมันควรจะแบ่งออกเป็นสามก้อนก่อนนะครับ
อืม
ก้อนแรกคือเงินที่ต้องใช้จ่ายเลยครับคุณรัชพล แต่ละเดือนแต่ละเดือนค่ากินค่าอยู่ค่าใช้ผ่อนบ้านผ่อนรถหรือว่าจ่ายบัตรเครดิตหรือใดๆก็ตามเนี่ยนะครับก้อนนี้เป็นก้อนที่คุณเอาไว้ในธนาคารเงินฝากออมทรัพย์
ครับ อืม
นะครับหรือว่าเต็มที่ก็เอามามาเอามาหมุนใน Money Market หรือกองทุนเพื่อบริหารสภาพคล่องนะครับของบัวหลวงก็เป็นบัวหลวงธนทวีบัวหลวงตราสารหนี้ภาครัฐ
อืม
ตรงนี้นะครับก็เอาเอาไว้หมุนตรงนี้เลยแน่ๆนะครับอันที่สองก้อนนี้คือก้อนที่บอกว่าเอาไว้ใช้จ่ายยามฉุกเฉิน
อืมฮึ ฮะ
ใช้จ่ายยามฉุกเฉินคืออะไรใช้จ่ายยามฉุกเฉินก็คืออะไรก็ได้ที่มันอาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดอาทิเช่น เปิดทำงานวันพรุ่งนี้ถึงเวลาเจ้านายจะเรียกไปบอกว่าเรามีการปรับปรุงหรือว่าปรับโครงสร้างของบริษัทคุณอาจจะไม่ได้ทำงานแล้วอย่างนี้เนี่ยนะครับ
อืม
เงินก้อนนี้อาจจะเป็นเงินที่ทำให้คุณอยู่ได้อีกอย่างน้อยๆก็หกเดือนหรือสี่เดือนนะครับสี่ถึงหกเดือนเป็นประมาณการของค่าใช้จ่ายรายเดือน
อืม
ผมผมเน้นเรื่องมันมีหลายสูตรนะครับแต่ผมเน้นเรื่องของค่าใช้จ่ายรายเดือนเป็นหลัก
อืมฮึ
เพราะว่าวันที่เราจำเป็นจริงๆวันที่เราจำเป็นจริงๆนะครับการใช้จ่ายเราคือถ้าเกิดเราอยู่ในภาวะแบบไม่คาดคิดเนี่ยแน่นอนล่ะทุกคนต้องลดการใช้จ่ายเพราะฉะนั้นผมถือว่าค่าใช้จ่ายหลักๆค่าใช้จ่ายที่คุณใช้ประจำเนี่ย
อืม
อันนี้เป็นตัวเลขที่ควรจะเอามาพิจารณาเก็บไว้สักสี่ถึงหกเท่า
อืม
นะครับขึ้นอยู่กับว่าระดับของความเสี่ยงระดับของโอกาสที่คุณจะไม่ได้หรือว่าที่จะไม่ได้รับรายได้ประจำหรือโอกาสที่สมมุติว่ามันเกิดเรื่องแล้วได้รับผลเสียหายมากน้อยแค่ไหนอย่างเช่น ถ้าสมมติคุณทำงานคุณอยู่บ้านนะครับอยู่บ้านกับครอบครัวทำงานเป็นเงินเดือนปกติอย่างเนี้ย
อืมฮึ
ถ้าสมมติวันที่คุณตกงานขึ้นมาคุณก็ยังอยู่บ้านอยู่อยู่บ้านอยู่อยู่กับพ่อแม่อยู่กับญาติพี่น้องอันนี้จะไม่ได้เป็นภาระอะไร
อืม
แต่ถ้าสมมุติว่าคุณเช่าบ้านอยู่ข้างนอกหรือว่าเช่าหออยู่เป็นคนต่างจังหวัดมาทำงานกรุงเทพหรือว่าอยู่กรุงเทพไปอยู่ต่างจังหวัดเช่าหอที่พักอย่างเงี้ยนะครับแล้วถ้าสมมติว่า
อ่าฮะ
รายได้ไม่มีมันอาจจะกระทบต่อเรื่องของการใช้ชีวิตความเป็นอยู่อย่างเงี้ยอาจจะต้องเก็บเยอะหน่อย
อืม
นะครับหรือบางคน
หรือพวกอาชีพอิสระอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ครับอาชีพอิสระที่มีความไม่แน่นอนของรายได้ในการเข้ามาที่เช่นทำงานแล้วเรียกเก็บไม่ได้หรือ
อืม
อาจจะไม่มีรายได้เข้ามาอย่างนี้นะครับอาจจะต้องเผื่อเยอะหน่อย
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นก้อนที่สองก้อนที่สามก็เป็นเรื่องของการจัดเงินตามวัตถุประสงค์ครับ
อืม
จัดเงินตามวัตถุประสงค์เลยว่าวัตถุประสงค์ของคุณคืออะไรผมอยากจะให้
อันนี้คือแผนอนาคตว่าง่ายๆอือฮึ
ทุกท่าน ใช่แผนอนาคตอาจจะเป็นระยะสั้นระยะกลางระยะยาวก็ได้อันนี้คือสามที่สอง
อืมฮึ อืม
นะครับถามว่าทำไมต้องต้องจัดตรงนี้ด้วยคือถ้าคุณไม่แบ่งเนี่ยคุณจะสับสนมากเลยว่าเงินก้อนนี้คุณจะเก็บแล้วคุณจะเลือกผลิตภัณฑ์อะไรไปลงกองทุนจะฝากเงินซื้อประกันหรือซื้อสลากออมสินซื้อทองเก็บหรืออะไรกันใดๆก็ตามเนี่ย
อืม อืม
ถ้าคุณไม่จัดตรงนี้คุณจะเป๋นะครับเพราะไม่รู้คุณเป็นยังไงอาทิเช่น
อืมฮึ
คุณรัชพลอาจจะบอกว่าหรือท่านผู้ฟังอาจจะบอกว่ามีแพลนที่จะ ดาวบ้านมีแผนที่จะเรียนต่อปริญญาโทมีแผนที่จะซื้อรถนะครับต้องใช้เงินดาวก้อนนึงหรือจะไปเที่ยวต่างประเทศ
อืม อืม
แผนพวกนี้สั้นๆมันเป็นระยะเป้าหมายที่ไม่เกินหนึ่งปีถือว่าสั้นมาก
อืม
เงินที่ลงทุนหรือสินค้าที่ลงทุนก็ควรจะเป็นเรื่องของการฝากเงินกองทุนตราสารหนี้ นะครับหรือว่า อะไรที่มีความเสี่ยงเรื่องสภาพคล่องต่ำๆ
อืม
แต่แปลง่ายๆก็คือว่าไม่ควรจะไปลงหุ้นหรือทองคำอะไรที่มันมีความหวือหวาหรือถอนเงินยากประเภทล็อกไว้ว่าถ้าลงแล้วต้องอยู่สามปีนะหรืออาจจะเป็นเงินฝากประเภทสินมัธยาที่ต้องอยู่แล้วต้องต่อเนื่องยี่สิบสี่เดือนอย่างเงี้ย
อืม อืม
อันนี้อาจจะไม่เหมาะเพราะว่าความจำเป็นของมันคือข้อจำกัดเรื่องเวลานะครับ
อืม
อันที่สองเป็นระยะกลางๆอาจจะแพลนสำหรับสองปีสามปีสี่ปีข้างหน้า
อืม
อันนี้มีระยะเวลาพอสมควรที่คุณจะทำอะไรได้ง่ายขึ้นกับเงินก้อนนี้อย่างเช่นเอ๊ะอาจจะไปลงพวกกองผสมที่เน้นตราสารหนี้นะ
อืมคือคือก็อาจจะยังเสี่ยงไม่มากนักอืม
อย่างเงี้ย ใช่ครับยังเสี่ยงไม่มากนักเพราะอะไรต้องเสี่ยงไม่มากนักเพราะผมบอกว่าถ้าลงทุนสองปีสามปีสี่ปีเอาง่ายๆแบบสี่ปีโอ้ยสี่ปีมันนาน แต่ผ่านไปปีหนึ่งเหลือสามผ่านไปสองเหลือสองผ่านไปสามเหลือหนึ่ง
อืม อืม
ระยะกลางมันจะกลายเป็นระยะสั้นที่เร็วมาก
อืมฮึ
ซึ่งถ้าลดลงมาอย่างนั้นปุ๊บคุณต้องปรับคุณต้องย้ายจากการที่คุณมีหุ้นอยู่บ้างมาเป็นตราสารหนี้หรือเป็นเงินฝากเพื่อเซฟไว้เพราะว่ามันจะกลับไปโยงเข้าไปเงื่อนไขแรกละว่าข้อจำกัดเรื่องเวลาคุณน้อยลง
อืม
แต่ข้อจำกัดเวลาคุณมีเวลาคุณน้อยลง
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นหลักการที่สอง หลักการที่สามก็คือวางแผนระยะยาวนะครับวางแผนระยะยาวของตัวเองเลยครับว่าคุณตั้งใจจะทำอะไร
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่ผู้ลงทุนต้องพิจารณาและอย่างเช่นเก็บเงินไว้เพื่อเกษียณ
อืม
หรือเก็บเงินให้ลูกตัวน้อยไว้ใช้ในอนาคตเป็นค่าเทอมค่าการศึกษาของเขาในตอนที่เขาอยู่มหาลัยหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นแผนระยะยาวที่ต้องเก็บไว้หรือบางคนบอกว่า ฉันยังนึกไม่ออกหรอกว่าฉันมีแผนอะไร ถ้ายังนึกไม่ออกมีแผนอะไรขอให้แนะนำแบ่งเป็นสามส่วน
อืม
นะครับแบ่งเป็นสามส่วนไว้ก็คือว่า
อืม
ถ้ายังนึกไม่ออกจริงๆอย่าเอาไปลงยาวหมดบางคนบอกว่านึกไม่ออกอะไรไม่ออกก็ถือว่าเก็บเกษียณสิไว้ยาวๆเผอิญถ้าไอ้ถ้าเกิดมันนึกออกขึ้นมาแล้วมันเป็นระยะสั้นนี่เดี๋ยวงานจะเข้า
อืม
นะครับอาจจะแบ่งเป็นสามส่วนส่วนแรกเอาไว้ ในส่วนที่มีความปลอดภัยหน่อย
ครับ
เผื่อแบบฉุกเฉินจำเป็นต้องใช้นึกอะไรออกหรืออะไรก็จะได้ดึงไปใช้ฉุกเฉิน
อืม
ได้นะครับอันนี้จะแยกกับฉุกเฉินก้อนแรกนะครับ
อืม
ก้อนแรกอันนั้นฉุกเฉินของตัวเราอันนี้ก็ฉุกเฉินแบบเฮ้ยจำเป็นอย่างเช่น อยู่ๆเพื่อนส่งไลน์มาเฮ้ยแกมีโปรถูกไปญี่ปุ่นเมษานี้
อืม
อย่างเงี้ยไม่ได้เตรียมตังไว้แต่อ๋ออันนี้จะได้ดึงอะไรนี้ไปใช้ได้ง่ายนะครับ
อืม
อันที่สองอันที่สามก็อาจจะใส่หุ้นมากขึ้นหรือไปลงในทรัพย์สินที่มันมีลักษณะของทางเลือกหรือมีโอกาสอะไรมากขึ้นในอนาคต
อืม
นะครับอย่างเช่นเราบอกว่าเราอยากได้การลงทุนที่เฮ้ยตอนนี้ดอกเบี้ยมันต่ำนะ
อืม
จะทำอะไรที่ไม่อยากเสี่ยงเยอะแต่ว่าเราอยากจะได้ผลตอบแทนอะไรที่มันดีกว่าการฝากไว้ในธนาคารเพียงอย่างเดียวที่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่ถึงดีด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คุณก็อาจจะไปใส่พวกกองทุนตราสารหนี้กองทุนผสมที่มีหุ้นนิดหน่อย
อืม
หรืออาจจะเป็นพวกอสังหาริมทรัพย์ คำว่าอสังหาริมทรัพย์คือกองทุนอสังหาริมทรัพย์
อ่าฮะ อ่า
นะครับแต่อันนี้ต้องมีระยะเวลาการลงทุนพอสมควรเพราะว่ามูลค่าหน่วยลงทุนหรือว่าที่คุณซื้อในตลาดหุ้นเนี่ยมันจะเหวี่ยง
อืม
แม้ว่ามันจะไม่เหวี่ยงเหมือนหุ้นในตลาดก็เหอะแต่ว่ามันก็มีขึ้นมีลงอยู่บ้าง
อืมฮึ
นะครับส่วนอันที่สามก็ ถ้ายาวจริงๆกันแล้วสองส่วนเอาไว้เผื่อต่างๆแล้วส่วนที่สามคุณไว้ยาวๆคุณอาจจะมองว่านึกอะไรไม่ออก บอกตัวเองไว้ว่าเก็บไว้ใช้ตอนแก่นะจ๊ะเดี๋ยวจะไม่มีเงินใช้
อืม
อันนี้อาจจะมีการลงหุ้นจัดสรรอะไรก็ว่ากันไป
ซึ่งซึ่งไอ้ไอ้ก้อนนี้ก็บางคนเขาก็จะลงในพวก อาร์ เอ็ม เอฟ แอล ที เอฟ อะไรพวกเนี้ยเนาะหรือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอะไรก็ว่าไปก็ได้ประโยชน์ลดหย่อนภาษีด้วยอืมอืม
ก็อันนี้ก็จะได้ประโยชน์ ใช่ครับก็ได้ประโยชน์ทางภาษีเพิ่มเติมด้วยใช่ครับแล้วก็ก็พวกนี้เนี่ยฟังดูหลายคนบอกว่าโอ้ยเนี่ยมันต้องอยู่นั้นต้องล็อกต้องบังคับเรานู่นนี่นั่นแต่ผมมองอีกมุมนึงนะครับ บอกว่าถ้าไม่มีเราก็ไม่ได้เก็บ
อืม
ถ้าไม่บังคับเดี๋ยวก็เอาออกมาใช้
คือผมเชื่อในแง่การที่พยายามสร้างกลไกที่มันมาบังคับเราอะเพราะว่าเราเชื่อว่าเราใจไม่นิ่งพอ <laughs> เพราะนั้นหามาตรการอะไรที่มันมาบังคับตัวเราไว้ดีกว่า
จริงครับ ใช่ครับมาตรการเหล่านี้จะเป็นมาตรการที่ช่วยชีวิตของคนจำนวนมากนะครับที่บอกว่าเฮ้ยฉัน
อืม
เก็บเงินไม่ได้ว่ะแป๊บๆฉันก็ใช้นี่ฉันเก็บไม่ได้หรอกโอ้ยมีภาระนู่นนี่นั่นเลยถ้าคุณตั้งหลักอย่างนี้นะครับคุณเก็บไม่ได้
อืม อืม
ถ้าบอกคุณบอกคุณจะเก็บเงินและใจคุณตั้งด้วยข้อใจคือคุณเริ่มด้วยคำต่อต้านหรือเหตุผลต่อต้านเนี่ยมันจบแล้ว
อืม
นะครับคุณคิดใหม่คุณต้องปรับ mindset ใหม่ว่า ฉันจะเก็บ
อืม
อะไรไม่รู้ฉันจะเก็บฉันจะเก็บ
อืม มันเหมือนมันเหมือนที่ฝรั่งเขาบอกมันเราต้องจ่ายให้กับตัวเองก่อนอะเราต้องมองตัวเองไปในอนาคตนะนะว่าเฮ้ยนี่คือเรื่องสำคัญเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
ฉันต้องเก็บ ครับ คนก็บอกว่าเนี่ยฉันมีภาระที่บ้านต้องดูแลนู่นนี่นั่นซึ่งผมไม่ได้บอกว่าคุณไม่ต้องดูแลที่บ้าน
อืม
ถูกไหมครับแต่ทุกชีวิตมันต้องเดินด้วยตัวเองด้วย
อืม
นะครับเราช่วยคนอื่นจนเราเดือดร้อนเราไม่สามารถอยู่ได้อันนี้ลำบากเราต้องบริหารให้มันไปด้วยกันได้ควบคู่กันได้นะครับทุกคนมีภาระทุกคนมีความจำเป็นครับ
อืม อืม ครับ
เขาอาจจะจำเป็นไม่เหมือนเราแต่เขาต้องมีความจำเป็นเพราะฉะนั้นการจัดการการเงินทุกคนทำได้ครับ
อืมอืมเนาะอืมอ่ะเดี๋ยวเราพักกันก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวมาคุยกันต่อนะฮะ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover.
อ่ะมาคุยกันต่อฮะคุณเสกสรรอ่าเมื่อกี้ก็พูดถึงเรื่องการจัดสรรก้อนเงินนะอืม
ครับ
อันนี้มีคำแนะนำอื่นๆไหมฮะ
ใช่ครับ ก็พอจัดสรรแล้วคืออันนี้สิ่งที่พูดไปก็เป็นการที่เราประเมินตัวเองแล้วเราตั้งหลักของตัวเองต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการตั้งหลักกับว่าเราจะเลือกอะไรเราจะดูอะไรนะครับ
อืมฮึ
มันมีอยู่สองอย่างสองอย่างที่อยากจะเกริ่นในวันนี้ก่อนนะครับแล้วขออนุญาตต่อสัปดาห์หน้าก็คือว่า เวลาเราตั้งหลักว่าเราจะทำอะไรเนี่ยมันมีสองอย่างมันมีเรื่องของความอยากฉันอยากได้ผลตอบแทนดีๆ
อืม
ฉันอยากได้อะไรที่ไม่เสี่ยงฉันอยากได้นู่นฉันอยากได้นี่มันคือความหวังของเราความคาดหวังหรือสิ่งที่เราต้องการเพื่อตอบโจทย์วัตถุประสงค์ต่างๆหรือตอบโจทย์อารมณ์ของแต่ละคนนะครับ
อืม อืม
แต่ผมเรียนว่าสำคัญกว่าความอยากคือข้อจำกัด
อืม
นะครับข้อจำกัดของผลิตภัณฑ์นั้นๆอันนี้ข้อจำกัดของตัวเองเราเล่าไปแล้วนะครับเรื่องสภาพคล่องเรื่องฉุกเฉินต้องเก็บเงินยังไง อยู่ในช่วงแรกช่วงนี้คือข้อจำกัดของผลิตภัณฑ์เราต้องเข้าใจข้อจำกัดของผลิตภัณฑ์นั้นๆก่อนอย่างเช่นถ้าอยากได้ผลตอบแทนเยอะๆเธอมีเวลายาวเธอก็ลง
อืม
แอล ที เอฟ สิ เพราะแอล
อืม
ที เอฟ เนี่ยให้เธอได้ได้ผลตอบแทนแล้วก็มีประโยชน์ในเรื่องของการลดหย่อนภาษีเพิ่มเติมด้วย
อืม
ทุกคนก็ดีใจแต่ทุกคนลืมไปปรากฏบางคนลืมไปว่าเฮ้ยฉันมีเงินเก็บแต่ทุกวันนี้ฉันไม่ได้ทำงานฉันเป็นแม่บ้าน
อืม
อย่างนี้ แอล ที เอฟ ไม่ใช่เลยนะครับเพราะข้อจำกัดของ
ฮะ
แอล ที เอฟ มันคือเรื่องของ คุณจะต้องลงทุนถ้าคุณเป็นนักลงทุนที่ เสียภาษีนะครับหรือบอกว่าเอ้ยฉันไม่เสียฉันก็ลงได้นี่เขาไม่ได้ห้ามบอกใช่ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ซื้อหมายถึงว่าไม่ได้เอาเงินไปใช้สิทธิลดหย่อนภาษีเนี่ยมันก็มีประเด็นถกเถียงเรื่องว่าถ้าคุณอยู่ครบเจ็ดปีปฏิทินแล้ว
ฮะ อืม
คุณต้องเสีย capital gain หรือกำไรจากการขายหน่วยนั้นๆหรือเปล่า
อืม
นะครับประเด็นพวกนี้มันก็มีมุมมองที่ไม่เหมือนกันบางคนบอกว่าเสียบางคนสรรพากรบอกว่าเสียมั่งไม่เสียมั่งอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม
อันนี้ถามว่าผมผมผมไม่ได้ผมบอกผมไม่ได้ฟันว่ามันต้องเสียไม่ต้องเสียนะเพราะผมคุยกับผู้รู้ที่มีมุมมองหลายๆท่านเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยชัดนิดๆนะครับมันติมันขึ้นอยู่กับโจทย์และการตีความแต่ผมเชื่อว่าเร็วนี้มันก็จะมีความชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเพราะตอนนี้เราอยู่ในยุคของการ
อืม อืม
เคลียร์ความไม่ชัดเจนในระบบต่างๆอยู่นะครับ
อืมอืมครับ อ่ะ
ก็หลังจากนั้นเราค่อยไปว่ากันเรื่องความต้องการครับ
ครับหมายถึงยังไงฮะความต้องการ
เอ๊ะ ความต้องการของของเรากับผลิตภัณฑ์อย่างเช่นเอ๊ะฉันอยากจะเลือกอะไรที่ฉันไปต่างประเทศบ้างฉันอยากกระจายบ้างฉัน
อ๋อ
อยากเจ้านู้นฉันเชื่อมือผู้จัดการคนนี้อะไรพวกเนี้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆซึ่ง
อืม
อ่าครั้งหน้านะครับใช้เวลานิดนึงเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยผมจะลองเอาเรื่องของความต้องการเรากับผลิตภัณฑ์มาลองมาโยงกันสิถ้าคุณอยากได้แบบนี้มีอะไรตอบโจทย์คุณคุณอยากได้แบบนี้มีอะไรตอบโจทย์คุณ
อืม อืมอืม
อย่างเงี้ยพอคนที่เอาฟังไว้ตั้งโจทย์ตัวเองได้ก็จะจับผลิตภัณฑ์ที่มาโยงใส่ได้ง่ายขึ้น
อืมอืม
นะครับเพราะว่ามันเรื่องของกองทุนเนี่ยคุณจะทำให้ยากมันก็ยากทำให้ง่ายมันก็ง่าย
อืม
แต่ถ้าผมเรียนว่าเริ่มต้นคุณทำให้มันง่ายซะก่อนนะครับแต่พอคุณง่ายแล้วคุณอยากจะทำอะไรให้รู้สึกว่าให้มันตรงกับความต้องการคือลงรายละเอียดมากขึ้นถ้าคุณเข้าใจพื้นฐานเข้าใจความจำเป็นของตัวเองแล้วการเลือกผลิตภัณฑ์มาตอบโจทย์ไม่ยากเลยครับ
อ่าฮะ อืม คือแต่บางคนเขาก็จะบอกโอ้กองทุนเยอะเหลือเกินเป็นร้อยร้อยกองงงงงงงอันนี้คือมันเริ่มจาก mindset เลยนะพอเราคิดว่ามันมันมันยากมันยุ่งยากมันไม่เข้าใจปุ๊บเราก็ท้อเราหรือว่าเราก็เลยไม่สนใจมัน
ใช่ครับ เพราะคุณไปเริ่มเพราะคุณไปเริ่มเรื่องยากก่อนเนี่ยครับคุณจะไม่ได้ทำเรื่องง่าย
อืม อืม
คุณเพราะส่วนใหญ่ที่ผมเจอ อยากลงทุนกองทุนมั่งอะเห็นเขาลงกันเยอะกองไหนดีอันนี้คุณเริ่มแบบยากแหละ
อืมแต่เขาคิดว่านี่คือคำถามที่ง่ายที่สุดไง
นะครับเพราะคุณข้าม ใช่ครับแต่ตอบยากที่สุดเลยสำหรับ
เออ
<laughs> สำหรับพวกเราเราในธุรกิจ
อืม
เราบอกว่าโอ้ถ้าอย่างนี้เนี่ยมันย้อนกลับไปที่เล่าตั้งแต่ต้นรายการแล้วว่าคุณเคลียร์ตรงนั้นหรือยังอ่ะ
อืม
ไอ้คุณคุณจัดเงินของคุณเป็นสามสามสามอย่างที่บอกหรือยัง
อืม
อย่างเงี้ยครับ
คือถ้าว่าจริงๆก็คือมันต้องเข้าใจไอ้ความต้องการของตัวเราก่อนเป้าหมายของตัวเราก่อนว่าเออในแต่ละเป้าหมายของเรา
ใช่ครับ
เรามีเป้าหมายสั้นกลางยาวยังไงแล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อย มาดูว่าเออแล้วกองทุนประเภทไหนกองทุนแบบไหนที่เหมาะกับเราแล้วค่อยลงลึกไปถึงเอ่อกองทุนแบบนั้นมันมีใครใครที่ออกกองแบบนั้นอยู่บ้างอ่าใครที่เราคิดว่าเออเข้าท่าเข้าทางเหมาะกับสไตล์เรา
ครับ ครับ
เหมาะกับเอ่อความเสี่ยงที่เรายอมรับได้อะไรแบบนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยครับ เมื่อประมาณเดือนธันวาเนี่ยแหละครับ ที่ผ่านมา
อืม
เอ่อ ญาติญาติกันเขาก็บอกว่า เออ มีญาติทางฝั่งเขยเนี่ยเขาสนใจอยากจะลงทุนกองทุนนะอะไรอย่างเงี้ย เราก็เข้าใจว่า อ๋อ คงจะถาม ไอ เอ็ม เอฟ แอล ที เอฟ มั้ง เพราะปลายปีเจอตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
เราคุยกันไปปรากฏเขาเอ่ยชื่อกองทุนบัวหลวงร่วมทุนของบลจ.บัวหลวงของผมมาว่า
อืม
เอ้ยนี่เขาสนใจกองนี้มันเป็นยังไง
อืมฮึ
เราก็อ้าวอาจจะแบบเคยไปได้ยินมาว่ากองนี้ performance ดี แล้วไปเอิญเป็นกองที่มันเกิดด้วยเงื่อนไขพิเศษเมื่อสมัยก่อนวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งเลยไม่ได้ขายที่ธนาคารกรุงเทพนะครับ
อืม อืมฮึ
แต่การบริหารจัดการก็คล้ายๆบัวหลวงอ่าบัวแก้วปันผลนั่นแหละนะครับเพียงแต่มีอะไรแตกต่างกันนิดหน่อยเขาก็มาถามเราก็คุยๆไปสักพักหนึ่งก็ก็รู้สึกว่า
อืม
เอ๊ะเขาจะเริ่มมาด้วยความยากแล้วเราก็เลยกลับไปที่ความง่ายว่าจริงๆแล้วโจทย์ของเขาคืออะไร
อืม
ปรากฏว่าโจทย์เขาคือเขาอึดอัดกับเงินฝาก
อืม
ผมบอกว่าอ่าถ้าอึดอัดกับเงินฝากแล้วเราเราก็ต้องไล่เช็คแล้วถ้าอึดอัดกับเงินฝากแล้วเรื่องความเสี่ยงคุณรับได้แค่ไหนรับหรือไม่รับและจริงๆความต้องการคุณคืออะไร มากกว่านั้นนิดหน่อยก็โอเคแล้ว
อืม
อ๋ออย่างนั้นผมผมเลยโยนกลับไปให้เป็น บี เอฟ เอ กับ B Senior เลย
อืมอืม
เพราะจริงๆโจทย์คุณอยู่แค่นั้นคุณไม่จำเป็นต้องเอาเงินคุณไปเสี่ยงเลยโดดเข้ามาตูมเป็นหุ้นเลยนี่ไม่ไม่ใช่แล้ว
ครับ อืม
นะครับก็เนี่ยเนี่ยครับเพราะถ้าสมมุติเราไล่เช็คไล่คุยเนี่ยถามยากถามง่ายตอบยากถามยากตอบง่ายแต่ถ้ามีเวลาเคาะกันนิดๆเนี่ยเราจะรู้แล้วเราจะทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายให้คุณได้
อืมเพราะไอ้คำถามมาตรฐานที่เรามักจะได้ยินจากจากเอ่อคนทั่วไปนะ
อย่างนี้ครับ
ก็คืออย่างที่คุณเสกว่าซื้อกองไหนดีอ่าหรือไม่ก็บอกมีเงินเย็นสิบล้าน
อืม
ควรจะเอ่อลงทุนอะไรอ่ามันก็มันก็จะมาคำถามมาตรฐานประมาณเนี้ยซึ่งเราก็บอกโอ้โห ถ้ามาแค่นี้มันตอบไม่ได้ต้องคุยกันยาวเลยมั้ง
ใช่คือคือเราตอบได้นะครับ
เพราะว่าเอาแค่ว่าเงินเย็นของแต่ละคนมันยังเย็นไม่เท่ากันเลยนะ
ใช่ครับบางคนเย็นเท่าไหร่เย็นหกเดือน
อืม อืม
เย็นหกเดือนผมบอกผมเอามือจุ่มมือผมลวกอ่ะ
<laughs> ใช่ไหมอืม หรือหรือแบบแล้วเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนก็ก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันก็ต้องค่อยๆคุยเพื่อเพื่อจะเข้าใจทัศนคติของเขาเหมือนกันนะ
ใช่ครับก็หลายๆคนจะไปเปรียบเทียบว่าเรื่องของการลงทุนเหมือนกับเรื่องของเล่นหวยเขาบอกว่าเฮ้ยทุกวันนี้เขาเสี่ยงได้เขาเล่นเขาซื้อหวยได้
อืม อืม
แล้วเขาเสี่ยงอยู่แล้วเนี่ยมันไม่ได้ไม่ถูกมันก็ไปเลย
อืม
ผมบอกว่าก็ใช่นะแต่เอาเข้าจริงแล้วถ้าคุณซื้อหวยคุณซื้อเท่าไหร่งวดเท่าไหร่ สองพัน สามพัน ห้าพัน คุณเสียได้ไง
อืม
แต่เงินเก็บเงินออมในชีวิตคุณบางคนเป็นแสนนะคุณจะมาพร้อมอย่างนั้นหรือเปล่าล่ะมันต้องคิดกันเยอะ
อืมอืม ไอ้นั่นมันเป็นเรื่องเอ่อเสี่ยงโชคใช่ไหมฮะมันเป็น
ครับ ใช่ครับ
เบสอ่ะมันเป็นการพนันนะเนาะ
ครับ
ก็คือไอ้อย่างนั้นก็คือ zero sum game เลยก็คือได้ก็ได้ไม่ไม่ได้ก็เสียไม่เป็นไรอืม
ข้อใช่ก็ ครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องพึงระวังนะครับบางคนประเมินความเสี่ยงว่าตัวเองรับได้ไม่ได้กับกับเรื่องของการเสี่ยงโชค
อืม อืม
ซึ่งการเสี่ยงโชคเนี่ยมันเป็นอะไรที่คุณใช้เม็ดเงินมันน้อยไง
อืม
และเงินก้อนนั้นคุณทิ้งได้ไง
อืม
แต่เงินที่คุณจะมาเก็บเงินออมเนี่ยมันใช่เงินที่คุณทิ้งได้หรือเปล่าอันนี้สำคัญ
อืมอืม
มีผมเจอหลายเคสเลยที่นั่งคุยกันยาวมากกว่าจะแกะ mindset ของเขาออกในเรื่องนี้ว่ามันจริงๆมันไม่ใช่
อืม
มันมันมันต่างกันเยอะความเสี่ยงถ้าเกิดมันสูญหายมันมันกระทบกับชีวิตคุณเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืมก็จริงหรือหรือแม้แต่ไอ้เรื่องไอ้เรื่องอาการผัดวันประกันพรุ่งของคนเราเนี่ยเนาะอ่ายกตัวอย่างที่เนี่ยซื้อ แอล ที เอฟ อาร์ เอฟ เนี่ยเราก็พูดกันมาไม่รู้กี่ปีแล้วให้ทยอยลงทุน ค่อยๆลงทุนไปแต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วเราก็จะมีปัจจัยบางอย่างที่มาทำให้พอถึงเวลาแล้วเราก็ไม่ทำถ้าเราไม่ทำให้มันเกิดภาคบังคับอย่างที่พูดไปตอนต้นรายการเช่นเราก็บอกโอ้ยหุ้นมันตกรอดีไหมหุ้นมันขึ้นรอดีไหมหุ้นขึ้นก็รอหุ้นตกก็รอไปมาก็รอกันอยู่อย่างนั้นใช่ไหม
และใช่ครับและอีกปัจจัยหนึ่งที่เจอหลังๆบ่อยนะครับคนคนยุคใหม่หรือเราเราเจอความสะดวกสบายกันเยอะเนี่ยพอเจออะไรที่มันเป็น process ทางกฎหมายที่ยุ่งยากหน่อยเราจะบอกโอ้ยยุ่งยากเสียเวลา
อืม
จะทำทีต้องไปเสียเวลาตั้งชั่วโมงสองชั่วโมงผมผมก็จะบอกว่าคือไอ้เราที่ทำอยู่มันเป็นกฎหมายอ่ะคือคุณจะมาซื้อกองทุนคุณมีบัญชีเงินฝากมันซื้อไม่ได้อ่ะคุณต้องมาเปิดก่อนมันก็ต้องมีการ
อืม
เค วาย ซี เช็ค อ่า know your customer คือรู้จักลูกค้าเป็นยังไงตาม
อืมอืม
คือ process ของกระบวนการทางกฎหมายมันก็ออกมาเยอะเพื่อเพื่อความหวังของทางการในการคุ้มครองผู้คุณเนี่ยแหละนะครับ
อืม
มันก็มีตรงนั้นแต่ผมเรียนว่าถ้าคุณทำให้มันจบซะ และหลังจากนั้นเนี่ยคุณใช้บริการที่มันเป็น service อย่างเช่นอินเทอร์เน็ตหรือ mobile มือถือในการซื้อขายอย่างนี้นะครับ
อืม
มันก็ง่ายขึ้นข้อจำกัดมันก็ลดน้อยลงอาจจะเหลือแค่ไม่กี่ครั้งในการทำอย่างเช่นกองใหม่เพิ่นต้องไปเปิดสาขาก่อนอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
อืม อืมอืมอืมอ่ะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็จะมาทยอยให้คำแนะนำนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกนะฮะตอนนี้ก็ปีหน้าไอ้ปีใหม่นี้เราก็จะมีเปิดสายนะถ้าใครสนใจจะฝากคำถามสอบถามเรื่องใดๆก็สามารถนะฮะ ศูนย์ สอง หก สี่ หนึ่ง ห้า สอง สาม ห้าวันนี้เนื่องจากวันหยุดก็อาจจะยังไม่ค่อยมีสายนะคุณเสกสรรเดี๋ยว
ครับผมใช่
อาทิตย์ถัดๆไปเราก็คงรับสายกันมากขึ้นนะครับ
ครับ
ครับอ่ะวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ